ครับสวัสดีครับเล็กนะครับที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้วสมิธฮอนด้ายูทคาร์สาขาพัฒนาการนะครับครับวันนี้เล็กมาแนะนำนะครับรถจัดราคาพิเศษนะครับสองคันเท่านั้นนะครับเป็นตัว Honda hrv นะครับตัว หนึ่งจุดแปด RS นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยรถปี สองพันยี่สิบ นะครับลูกค้า ราคาเดิมนะครับอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสามพัน บาทนะครับตัวนี้เรานำมาจัดโปรโมชั่นนะครับก็มีสองคันครับจัดราคาอยู่ที่อ่า สองคันนี้นะครับอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าครับ ได้รถใหม่หลักพันโลนะครับลูกค้าครับสภาพโดยรวมนี่เปรียบเหมือนรถใหม่เลยก็ว่าได้นะครับครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเล็กพาดูรถรอบคันนะครับว่าตัว Honda hrv หนึ่งจุดแปด RS คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับลูกค้าครับ ครับเดี๋ยวชมรถรอบๆคันนะครับลูกค้าครับตัวนี้เป็นตัว Honda hrv หนึ่งจุดแปด RS นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ เรานำมาจัดโปรโมชั่นนะครับสองคันนะครับลูกค้า ครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์พันหนึ่งพันห้าร้อยกิโลนะครับลูกค้า เลขไมล์แท้นะครับลูกค้าสามารถตรวจสอบได้นะครับ ของเราเป็นโชว์รูม Honda นะครับ มาพร้อมเลนวอชแล้วนะครับลูกค้าครับ สีเทาดำนะครับภายในจะเป็นอ่าสี สีดำนะครับภายในนะครับ รุ่นนี้นะครับรองรับน้ำมัน อี แปดห้า แล้วนะครับ สวยมากครับเป็นตัวท็อปเลยครับ ครับเดี๋ยวเล็กพามาชมห้องสัมภาระท้ายนะครับ ภายในกว้างนะครับเบาะแถวสองสามารถพับได้นะครับลูกค้า พร้อมตัวหลังคาสลูปแล้วนะครับ สวยมากครับ เบาะภายในนะครับสะอาดมากครับไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเลยนะครับ ตัวนี้ออปชั่นครบเลยนะครับลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับรองรับ Apple CarPlay แล้วนะครับ มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกโฮนะครับ มาพร้อมเลนวอชแล้วนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับคุ้มนะมากครับราคานี้นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ ครับอ่าเล็กพาดูรถรอบๆคันแล้วนะครับอ่า Honda Hrv หนึ่งจุดแปด RS คันนี้นะครับ สีเทาดำนี้นะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ ลูกค้าครับอ่าช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับ สอง คันนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้าครับ ดอกเบี้ยนะครับอ่า เริ่มต้นเลยตอนนี้อยู่ที่ สองจุดสองเก้า นะครับ ลูกค้าครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับอ่าผ่อนสูงสุดอ่าสูงสุดเลยนะครับ ได้ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ลูกค้าครับ ลูกค้าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาก่อนได้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจเรื่องเครดิตนะครับ เล็กแนะนำเตรียมเอกสารเข้ามาจัดไฟแนนซ์ที่โชว์รูมก่อนได้ มีไฟแนนซ์คอย standby ทุกวันเลยนะครับ ลูกค้าครับ ยังไงเดี๋ยว เล็กอ่ามีรถใหม่ๆ เข้ามาเดี๋ยวเล็กมาแนะนำให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ โชว์รูมเราอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ เปิดทำการทุกวันเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับอ่า สนใจนะครับ แวะเข้ามาชมรถได้นะครับ ติดต่อเล็กได้ชั้น สอง นะครับ เบอร์โทรเล็กนะครับ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปด นะครับ ยังไงวันนี้เล็กขออ่ารีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ครับสวัสดีครับ